สวัสดีครับทุกคนเราอยู่ในเกม Backpack Brawl นะครับผม Backpack Brawl เนี่ยก็จะเป็นเกมจัดกระเป๋าแล้วก็เราก็สามารถที่จะจัด Component อาวุธต่างๆ ให้อยู่ในที่ต่างๆ ให้มันเชื่อมโยงหากันอะไรหากัน และอาวุธแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีความสามารถของมันทั้งก้อนหินที่ใช้ปาการเก็บแร่การเก็บสัตว์เลี้ยงมาใช้งานโน่นนี่นั่นนะ ตอนนี้มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เป็นอาหารที่เรียกว่าไอติม ไอติมเนี่ยจะมีดาวอยู่หนึ่งดวง ดาวของมันเนี่ยจะเชื่อมต่อกับอาหารประเภทอื่น มันสามารถที่จะ รวม อาหารเข้าไปได้ อย่างเช่น ถ้ามันรวมกับแอปเปิลก็จะเป็นไอติมแอปเปิลนะครับผม ถ้ามันรวมกับมะพร้าวก็จะเป็นไอติมมะพร้าวใช่ไหม ถ้ามันรวมกับ พวกที่เป็นฟักทองก็จะเป็นไอติมฟักทอง รวมกับไอติมแตงโมก็จะเป็นไอติมแตงโม แต่นี่คือเต่า เต่าเกิดจากอะไร เต่าเกิดจากแตงโมและอัญมณีแห่งชีวิตกลายเป็นเต่า มัน ใช่ มันกินเต่าเข้าไปได้ เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมจะลองคราฟไอติมเต่าขึ้นมา <laughs> ไอติมเต่า สัตว์เลี้ยงตัวอื่นได้เพราะสัตว์เลี้ยงตัวอื่นไม่ได้นะสัตว์เลี้ยงตัวอื่นที่เป็นเนี่ย อัญมณีมีชีวิตเนี่ยก็ยังมันกินยังไม่ได้เนี่ย เห็ดได้ปะ ไอติมเห็ดได้อยู่ไอติมเห็ดยังไม่เซอร์ไพรส์เท่าไอติมเต่า เดี๋ยวเรามาดูไอติมเต่าว่าจะเป็นยังไง แต่มันจะกินได้แค่ครั้งเดียวนะ มันกินแค่ครั้งเดียว จะไม่เหมือนหม้อไฟหม้อไฟจะกินได้3ครั้ง แต่ไอติมเนี่ยมันจะกินวัตถุดิบอื่นได้แค่ครั้งเดียว โอเค เราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูไอติมเต่ากันครับผม Let's go โห อีกฝ่ายหนึ่งเกราะเยอะมากอะ จะชนะไหมเนี่ย มองไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่เป็นไร เราสนใจไอติมเต่าเรามากกว่า เชี่ย <laughs> คือมึงมีกระดองเต่าเลยว่างั้นเถอะ ถ้าเห็ดก็มีเห็ด แอปเปิลก็มีแอปเปิลฝาน มะพร้าวก็เป็นมะพร้าวฝานเว้ย ไอติมเต่าเลย โอเค ไม่ อันนี้จะถือได้แค่อาวุธที่เป็นมือเท่านั้น ที่ถือด้วยมือได้เท่านั้น ฉะนั้นไอ้พวกสัตว์เลี้ยงจะไม่นับ แป๊บนะ ขอจัดระเบียบกระเป๋าก่อน ถ้าอันนี้นับอยู่ก็โอเค เดี๋ยวขอจัดพื้นที่อาหารพื้นที่อะไรนิดหน่อย ตึกตึกตักตัก มะพร้าวเนี่ยมันเพิ่มเกราะนะทุกคน เราเมื่อกี้เราอาจจะใส่น้อยไปหน่อย นะเอามาอีกหนึ่ง เคโก้ รอบนี้น่าจะไม่แพ้นะ ไม่แพ้ไม่แพ้ รอบนี้เราชนะ เฮ้ย เนี่ยไม่อยากอัดคลิปอะ อัดคลิปแล้วฟอร์มตกโธ่ ไอติมเต่ามีความสามารถอะไรมากกว่าปกติเหรอครับ นั่นน่ะสิ ก็คือเราเสียเต่าที่เพิ่มพลังป้องกันและพลังโจมตีไปฟรีหนึ่งตัว เลย เพื่อเป็นคอนเทนต์เราเสียเต่าอันทรงพลังไปหนึ่งตัวเลยใช่ อือฮึ แป๊บนึงนะเดี๋ยวไอ้นี่ต้องอยู่คู่กัน แต่เดี๋ยวเรายังขาดเพชรสีเขียวอยู่เฮ้ยเรายังขาดไอ้ตัวอัญมณีเขียวนี่อยู่ เราจะไปถึงขั้นนี้ได้เราต้องมีก้อนนี้ก่อน หินก้อนเขียวนี้ก่อนแล้วพอเราไปหินก้อนเขียวนี้ได้เนี่ยเราถึงจะไปเคียวม่วงได้ขวานม่วงได้ หมุนหาสิครับทำไมถามได้ ฮะ หินลาวาก็น่าสนใจอยู่ เก็บมาก่อนแล้วกัน ทำได้เลยนี่หว่า มันไม่มาดิมึง ของมันไม่เข้าอ่ะ ให้ทำยังไงของมันไม่เข้าอ่ะ อันนี้คาบระเบิดแล้วกัน ระหว่างรอไอ้นี่ระหว่างรอของคาบระเบิดไปเลย นี้เนี่ย เทียนมันเป็นระเบิดได้ ระเบิดก็เป็นระเบิดลูกใหญ่ได้ด้วย <laughs> ลุยแค่นี้ก่อนแล้วกันรอบนี้น่าจะ ไม่น่าจะแพ้อีกก็แพ้มาเยอะแล้วนะ แพ้มา2รอบแล้วอะ นี่แหละทรงชนะมาแล้ว ใช่ครับไม่น่าไปเสียเต่าเลยอ่ะ เพราะเนี่ยเต่ามันเพิ่มของเยอะนะเนี่ย เต่าโจมตีตั้ง10 11ถึง17แล้วก็เพิ่มเลือดเพิ่มป้องกันเพิ่มโอกาสในการที่จะมีอะไรนะมานาแล้วก็เป็นส่วนผสมในการทำอาหารเอาเหรอเพิ่งรู้ เป็นระดับดีฟด้วย นี่กูเสียเต่าไปฟรีๆเหรอเนี่ยเต่าตีแรงมากเลยนะ โอ้ยติมเวน <laughs> เออ กรรมของกูกรรมของกูเดี๋ยว อันนี้อยู่กับอาวุธถือใช่ไหม แต่มันก็ต้องไอ้นี่ด้วย อยู่ได้กับอาวุธถือแต่ว่า มันวางแถวนี้ไม่ได้นะ หรือวางได้แต่เราไม่รู้ อันนี้นับ ไม่โดนอันบนต้องเป็นมือถือเท่านั้นใช่ไหม เกราะเหรอ อะเกนดาอ๋อบายดาบเท่านั้น ถ้าเป็นอเกนบายดาบอันนี้ถือเป็นดาบได้ดาบได้ แต่ถ้าวางนี่ก็จะกันดาวอันหนึ่ง เราต้องวางของให้มีประสิทธิภาพสูงสุดทุกคน นี่ แล้วก็ ไม่อันนี้กินที่เกิน มันจะมีมีดอีกอันหนึ่งอยู่นี่ โอเคแล้วก็จะมี อันนี้คุ้มกว่า เพราะเราสามารถหาอาวุธอีกอันนึงมาวางตรงนั้นได้ อาวุธที่ใช้มือถือ มันไกลนี่แหละ โอเคเนี่ยครบวงจรอันนี้ครบวงจรรองเท้าก็ครบ ไอติมเวียนตะไล ทำคอนเทนต์ไม่ได้คอนเทนต์เนี่ย ทำคอนเทนต์ได้คอนเฮอะเนี่ย <laughs> อันนี้ดีใส่ อันนี้ต้องอยู่กับก้อนหินอีกคิดดีๆกัน ไม่นับเหรอ มันไม่นับว่าการอยู่กับหินนี่เป็นการอยู่กับแร่เว้ย มันต้อง เป็นก้อนหินจริงๆเหรอ โหให้ตาย อ๋อมันนับไอ้นี่เป็นอัญมณีแน่เลย โลเรามีแล้วหนึ่ง จริงๆไอ้สองช่องนี้ใส่อะไรได้อีก ควรใส่ก็คือหนูนะ เราพลังงานในการโจมตีมาก่อนแล้วก็หนูเหรอ โอกาสที่เราจะมีปีศาจไฟเป็นไปไม่ได้ ไออัญมณีเนี่ยใกล้เคียงกว่าเพราะเรามีหินเหลือ หินตัวใหญ่เรามีแล้ว ช่องเราเล็กเกินจะใส่หนูได้ แต่หนูก็เพิ่มโจมตีให้เราได้นะ 4-6 คุ้มไหมไม่คุ้ม หินคุ้มกว่า ทอง ทองเนี่ยสำคัญกับจอบทุกคน อ้าวทำได้เลยนี่ว่า ผมไม่อยากเอาทองมาสร้าง3เพราะยังไม่เคยทำทอง3ได้ ก็ประมาณนี้ทุกคน ผสมของได้ตีให้ชนะให้ได้15ถ้วยแล้วก็ลุยกันครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเนี่ยมันมีตัวละครหลายตัวให้เราลองเล่นลองสู้ ดาวน์โหลดมาเล่นกันเลยได้ลิงก์ไม่ ตามชื่อคลิปนั่นแหละ